คือเรียกกิ๊บว่าแม่ แม่ แฟนพูดแต่คำว่าเบื่อ อยากอยู่คนเดียว ทั้งๆที่หนูก็ไม่ผิดอะไรเลย ควรทำไงดีคะ กิ๊บจะบอกให้นะ คนเราอะไม่ได้อยากอยู่คนเดียว เพียงเพราะว่าไม่ได้อยากเลิกกับอีกใครสักคนหนึ่งเพราะอีกคนหนึ่งต้องทำอะไรผิด หนูไม่ต้องทำอะไรผิดก็ได้ เขาแค่เบื่อหนูเฉยๆ มันเป็นไปได้ เหมือนเรากินข้าวไข่เจียวทุกวันน่ะ ลองสิ ข้าวไข่เจียวจริงๆอร่อยนะ แต่ลองกินทุกวันดิ กินทุกวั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 น เหมือนไม่ต่างอะไรเขามีหนูทุกวันน่ะ มันก็เบื่อ มันก็เบื่อ ไม่อยากกินแล้วอ่ะ ไม่อยากกินแล้ว ไม่เอาแล้วอ่ะ เบื่อแล้ว มันผิดเหรอที่เป็นข้าวไข่เจียว ไม่ผิด ข้าวไข่เจียวก็ยังเป็นข้าวไข่เจียวเหมือนเดิม ไม่ทำอะไรผิดเลย อร่อยเหมือนเดิมด้วย แต่มันเปลี่ยนไปที่คนกิน คนกินมันเสือกเบื่อ เออ หนูทำอะไรไม่ได้ ทำได้แต่ไปจากเขา ทำได้แต่ไปจากเขา คนมันเบื่อคือคนมันเบื่อ คนมันเบื่อมันก็ไม่อยากจะกิน ไม่อยากจะอยู่ใกล้ ไม่อยากจะอะไร แค่นั้นเอง หนูอย่าไปคิดว่าหนูต้องทำอะไรผิด เขาถึงต้องเบื่อหนูนะคะ คนเราเลิกกันไม่จำเป็นต้องมีใครผิด คนเราเลิกกันไม่จำเป็นจะต้องมีใครแบบเป็นคนไม่ดี เออ แต่หลาย ๆ ครั้งที่คนเราเลิกกัน เพราะความรักมันหมดลง และความเบื่อหน่ายมันเข้ามาแทนที่ เราแค่ไม่ใช่อาหารจานโปรดของเขา อีกต่อไป